สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรครับ วันนี้มาเก็บลูกพีชนะครับ ลูกพีชไซส์ใหญ่ครับ ลูกสีขาวนะครับ ย้ำนะครับ สีขาวนะครับ ลูกนี้ใหญ่มาก แต่ก็ความดกนี้สุดยอดเหมือนกันนะครับ อันนี้ดูครับเนี่ย ขาวแล้วก็โดนแดดเยอะๆก็แดงเหมือนกันครับ นี่มาดูการเก็บนะครับ แต่ก็เก็บสนุกครับ ลูกใหญ่มาก ไซส์ 80 90 ครับ 100 โอเค ตอนนี้ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เต็มแล้วนะครับ เต็มถุงสะพายแล้ว ต่อมาจะมาเท มาจะมาเทนะครับ เก็บครับ เก็บ
ครับ สองมือเลย
หายครับ ต้องจับดีๆ ไม่งั้นร่วงครับ เก็บรอบนี้ก็ไซส์ 75 นะครับ ไซส์ใหญ่ครับ ร่วงแล้ว ผมจะเข้าด้านข้างนะครับ ผมจะไม่เข้าข้างด้านหน้านะครับ เพราะว่ามีโลโก้หรือว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้ <laughs> ก็หลีกเลี่ยง เราจะเข้าข้างบล็อกนะ เท เก็บก็ปิดหมุนนะครับ ปิดและหมุน ก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเค เข้าข้างครับ แต่ไซส์เดียวกันหมด 75 นะครับ มาต่อ หาเก็บ เต็มแล้วนะครับ เต็มแล้ว ไปเท ไก่เต็มแล้วนะครับ ประมาณ 3-4 รอบ เต็ม เสร็จสิ้นภารกิจครับ เช็คดูอเล็กครับ อเล็ก โอเค ล้นครับผม เสร็จสิ้นครับ ไป นี่ครับ ตอนนี้เราก็เก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับผม มาพาท่านผู้ชมมาเดินชมครับ เก็บรอบแรกนะครับ รอบต่อไปก็จะเก็บอีกนะครับ สงสัยเก็บหลายรอบอยู่ แต่รอบนี้ก็เหลือเยอะเลยครับ ขนาดเก็บรอบแรกนะครับ เพราะว่าคัดไซส์ครับ เอาแต่ลูกใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม ลูกเล็กๆเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวก็โตครับ นี่ ยังเต็มต้นอยู่เลย นี่ครับ ดูต้นนี้ ยังเต็มต้นอยู่เลยครับ นี่ครับยังดกครับผม เดินชมแต่ละต้นนะครับ ระยะห่างก็ 4 เมตรครับ ต้นนี้เป็นต้นที่เก่าแก่นะครับ ประมาณ 10 ปีแล้ว แต่ว่าเสียบยอดใหม่นะครับ เป็นต้นที่เสียบยอดเปลี่ยนยอด เพราะว่า หลายสวนเกินไปครับ แล้วเวลาเก็บเกี่ยวมันพร้อมกันครับ เก็บไม่ทันครับ ก็ต้องสละ สวนหนึ่งออก ก็ตัดทิ้งครับผม แล้วก็เปลี่ยนยอดใหม่ครับเอา สายพันธุ์ที่เวลาสุกมามันไม่ซ้ำกันครับ ไม่งั้นไม่ทันครับผมเน่าครับ เก็บไม่ทันครับ คนงานหายาก โอเค นะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานครับวันนี้ นี่ครับผลงานครับ ได้ 12 บล็อกนะครับท่านผู้ชม แล้วก็กำลังทยอย พยายามจะไม่เอา โลโก้ <laughs> เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ พยายามจะเข้าข้างนะครับ นี่ เป็นลูกพีชนะครับ ภาษาบ้านนี้เรียกว่าอาฟเช็คนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวทยอยกันเก็บแล้วก็ขนขึ้นรถนะครับ ฝั่งนั้นก็ขนขึ้นรถ ก็จะเอาขึ้นรถหกล้อนะครับ เพราะว่าระยะในการขับรถนะครับ มันค่อนข้างไกลนะครับผม แล้วก็ถนนก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ถ้าเอารถรางนะครับ ต้องรถใหญ่นะครับ รถหกล้อ การกระทบกระเทือนก็จะน้อยลงนะครับ ดีกว่ารถราง เพราะว่าหลุมเยอะ สัญจรลำบากครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยครับ ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรจากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ปิดคลิปครับผม ปึ๊บ บ๊ายบาย